มาค่ะมาค่ะเป็นน้องตั้งหลายเฮามาหนังกระเช้ากันค่ะสาวใหม่ก็มเกยหนังสิปอกค่ะ
สวย
เฮ้ย
สวย
อุ้ยเสียวนะเนี่ย <laughs> อู้ขึ้นมาสูง โอ้ยใจเต้นอ่ะ <laughs> ใจสั่นอ่ะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครั้งแรกเลยไม่เคยขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไหวอ่ะ อุ้ย สวยเออสวยว่ะเสียวมากเลย ดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจสั่นเฮ้ย เฮ้ยทำไมเขากึดอ่ะ
ก็คือดับเข้าควรไง
เหรอ วิวข้างบนนะ ตัวสูงเหมือนกันนะ เขาบอกว่านั่งสองคนได้
โอ้มีมีอีกคนนึงข้างล่างนั่งเป็นสี่คนอ่ะ
<laughs> นั่งสี่คนเลยเหรอ
เอาโทรศัพท์ชิวๆกัน
เฮ้ยน้องหยกมันก่อน <laughs> งงเลยหยกสนุกไหมว้าย เฮ้ย โอ้ย
อะไร
<laughs> ใจ รอบเดียวเองเหรอ
หลายรอบ
ฮะ
น่าจะหลายรอบอยู่
สองรอบใช่ไหม เฮ้ย
<laughs> มันรอบ
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันไปอ่ะไปหัวกุด สนุกไหมฮะ
ไม่หยก มันนะนั่งเยอะนะ
สนุกไหม มันไข่หันเปิดทางใต้แล้วนะ
อ้อเดียว
เขากำลังลงไงหมดเวลาลง ขึ้นไปสูงมากเลย ไอ้รถไฟก็มี ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว <laughs> โอ้วิวทางนี้นะคะ เอ้ย เอ้ยเสียวมากเลยอ่ะ เอ้ย ไหลวืดวืด มันแกว่งแกว่งแกว่งอ่ะ
พระเจ้าก็เสียเต็มเสีย
ที่อินเดียเสียวกว่านี้อีกนะ
นะ
อินเดียมันนั่งแค่หนึ่งคนแล้วก็ขาก็ต้องหย่อนลงไปแล้วก็มีแค่แบบว่าอะไรอ่ะกระเช้าเด็กๆอ่ะ
กระเช้าอ่ะ
เสียวกว่านี้อีก มันดีแล้วแล้ว <laughs> น้องหยกคะไปขี่อันนั้นอีกไหม หยกเอ้ย
ไป
หลับแล้วเหรอ ง่วงอ่าหลับแล้วนะคะ
ก็เหมือนก็เหมือนขี่รถอ่ะ
เออเหมือนขี่รถเลยโอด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 อ่ะเหมือนนั่งรถอ่ะ อู้ โอ้ยมันไหวเบือดอ่ะ
เหมือนครั้งแรกอะเสียวแต่ไม่เสียวละ
เป็นครั้งแรกของสาวใหม่ค่ะเนาะที่ได้ขึ้นมาบนกระเช้าปั่นหมุนปั่นหมุนมื้อนี้เนาะบ่เคยขึ้นมาก่อนค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
จุดนี้ได้เสียว <laughs> ไปอวดอวดอวด <laughs> น้องหยกซิวมากเลยนะ แม่นี่ไม่ซิวเลยอ่ะ ไม่ซิวเลยอ่ะเสียวมากเลย <laughs> เสียวมากเลยดูข้างล่าง <laughs> หยกชิวมากเลย <laughs> มันกำลังเพลิดเพลินอ่ะ กำลังเพลิดเพลิน เออแล้วสับมันรับง่ายอยู่เพื่อนรับง่ายแล้วนี่ ใช่ไหม
มันขี่รถเหรอ
อ่า <laughs> นั่งรถอ่ะไม่งอแงเลยอยู่ที่บ้านนี่กว่าจะดับนี่งอแงงอแง อะไร
อ่ารอรอ
ความรู้สึกเป็นไง
ไม่เคยอยากนั่งนานแล้วตอนนั้น บวชตั้งแต่เป็นเด็กเนาะตั้งแต่อายุ
ได้นั่งเหรอ
ตั้งแต่เก้าอายุเนี่ยแปดขวบเก้าขวบก็บวชอยู่ในพระเหลืองจน อายุสามสิบอะไรเงี้ยนะ พอมา
มีลูกใช่ไหม
พอพอมีงานก็เห็นก็เคยมานะแต่ว่าก็
แค่มอง
มอง มองเฉยๆเออเมื่อไหร่จะมีโอกาสนั่งแล้วอย่างเงี้ยนะ จนได้จนได้มานั่งจนไอ้ คนเฒ่าแล้วนะ
จนมีลูกแล้วถึงได้มานั่งนะคะ
อ่า
ถ้าไม่มีลูกก็ไม่ได้นั่งเนี่ย
ก็เมื่อก่อนก็อยากอยากนั่งมากเลยเพราะว่าทำไมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ย เอ้ยมันไหวอุดูน่ะ
ตอนนั้นถ้าเป็นเณรเป็นพระก็ไม่ให้นั่งอะไรแบบนี้
อ๋อใช่ใช่เนาะไม่สมรวม
แต่ไม่สำรวม
สิ ไม่สมรวมอันนี้ไม่สมรวม
สำรวม
อ๋อสำรวมอุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันเกี่ยงเกี่ยงไวกว่าเดิมไหมคะ
ก็ ใครที่เคยบวชตั้งแต่เป็นเป็นเณรจะเข้าใจความรู้สึกดีว่า บางสิ่งบางอย่างเราตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่เนาะก็ก็อยากจะเล่นของที่เด็กๆเขาเล่นอะไรเงี้ย ยิ่งชิงช้าสวรรค์บ้างอะไรบ้างพวกเนี้ยอยากเล่นมากไม่เคยเลยนั่ง
ที่กรุงเทพใหญ่กว่านี้อีก
เรา
สูงกว่านี้อีกที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่เคยเลย
อันนั้นก็เป็นพระเนาะนั่งไม่ได้ <laughs> ดราม่าแน่เราก็เป็นนั่งกระชอ นางดับน้ำลายยืดเลยอ่ะ <laughs>
จะไปไหนอีกไหมไม่ไปแล้วก็กลับแล้วนะ
เออไปเลย
ปกติเมื่อไหร่เมื่อไหร่